ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเยี่ยมเด็กๆชาวมอแกนที่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับซึ่งจะต้องเดินทางโดยการขับมอเตอร์ไซค์ไปกันนะครับ ผมได้พาทีมทั้งหมดมารวมทั้งหมด5คนนะครับ ซึ่งสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในคลิปครั้งก่อนนู้นเลยนะครับคือคลิปนี้ครับ ได้มีโอกาสสัญญากับเด็กๆว่าถ้าเกิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะนำแอปเปิลมาฝากนะครับ เด็กๆเขาอยากกินครับ
อีกครั้งที่ผมมาผจญภัย กับ ทีมงานที่มา mission ที่นี่ เรากำลังจะไปเยี่ยมเด็กมอแกน แล้วก็เตรียมผลไม้ ไปด้วยนะครับ ก็คือแอปเปิลแอปเปิล เขาบอกว่าเขาอยากกินแอปเปิลกันนะครับ ก็เลยพามา
เส้นทางที่เรามานี้เป็นเส้นทางลัดนะครับแต่ว่าเส้นทางรถเนี่ยถนนเนี่ยไปไม่ถึงนะครับ จำเป็นต้องลงเดินลัดเลาะตามแนวป่านะครับแต่ก็มีเส้นทางเดินเท้าให้มองเห็นได้นะครับ
Crab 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 ปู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 
เดินเลาะทางป่ามานะครับก็เจอสะพานเพื่อจะข้ามแม่น้ำนะครับ
กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านมอแกนนะครับ ฝั่งนู้น ไปเยี่ยมเด็กๆนะครับ
หมู่บ้านมอแกนนี้นะครับจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับของแผนที่นะครับซึ่งอยู่ห่างไกลจากชุมชนเลยนะครับ ซึ่งมีลำน้ำขวางกั้นอยู่ และไปได้2ทางครับ คือทางนี้ซึ่งเป็นทางลัดที่เรามากันนะครับแต่ต้องเดินอีกหน่อยหนึ่งนะครับและข้ามสะพาน ส่วนอีกทางหนึ่งก็คืออ้อมไปอย่างนี้นะครับไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ไปถึงหมู่บ้านเลยนะครับ
กำลังจะไปไหนครับตอนนี้ครับ โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
เหนื่อย โอ้ กว่าจะถึงเนี่ย
โอ้แสดงละคร
กิโลนะ
แสดงการแสดงเก่งนะเนี่ยจบการแสดงครับ จะไปไหนครับ
เมื่อมาถึงที่หมู่บ้านแล้วนะครับก็มีเด็กๆมาต้อนรับกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับดูเหมือนเขาจะคุ้นชินกับคนที่มาเยี่ยมเยียนนะครับเป็นมิตรมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าจำผมในครั้งก่อนที่มาเยี่ยมเยียนได้นะครับ ก็เลยทำให้การสร้างความสัมพันธ์ง่ายมากขึ้นเลยนะครับ และยิ่งบอกว่านำแอปเปิลมาฝากด้วยโอ้โหเดินตามกันเป็นขบวนเลยครับ แล้วก็ได้เวลาของการลิ้มรสแอปเปิลนะครับเราเตรียมมาไม่มากแต่ก็หั่นแบ่งกันก็เพียงพอครับ ไม่น่าเชื่อว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้จากเพียงผลแอปเปิลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ดีใจจังเลย ไอ้นี่สวยจังเลยอ่ะแมวตัวเนี้ย แมวสวยเลย ได้แมวสวยอ่ะแมวสวย สวยมากเลย อ๋อน่ารักจังเลย น่ารักเลย ที่แห่งนี้นะครับไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำประปาด้วย อยู่ไกลครับอยู่ไกลจากความเจริญพอสมควรเลย แต่ในความใสซื่อของเด็กๆและบรรยากาศของชาวบ้านวิถีบ้านๆจับปลาหาปูหาของกินในทะเล ก็ยังคงดำเนินต่อไปตามธรรมชาติของชาวมอแกนที่นี่ และยังดีนะครับที่บนเกาะพยามแห่งนี้นะครับยังมีโรงเรียนซึ่งเด็กๆสามารถไปโรงเรียนได้ครับ สภาพบ้านเรือนที่เขาอยู่อาศัยนะครับก็อาศัยวัสดุไม้กระเบื้องหรือว่าแผ่นไม้แผ่นสังกะสีเพื่อจะมาติดตั้งตามวิถีชีวิตของเขาแบบง่ายๆเท่าที่หาได้นะครับบางหลังก็โดนลมพายุ ก็พัง ต้องซ่อมแซมกันน่าดู ส่วนสนามเด็กเล่นหรือของเล่นเด็กก็อย่างที่เห็นครับ ตามสภาพเท่าที่มีเท่าที่หาได้ เด็กก็เล่นกันได้นะครับตามประสาเด็กๆทุกอย่างก็สนุกไปหมดเลย อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ สนุกกันมากเลยล่ะ สนุกเลยได้ปลาเพียบเลย โอ้ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ออกไข่แล้ว
น่าจะกกลูกไว้นะ
ลูกออกมาไหม
ลูก นี่ไงมีลูกอยู่น่ะ
โอ้ยน่ารักจัง กี่ตัวเลย
เนี่ยลานเด็กเลยเนี่ยตรงเนี้ย ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ